อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ คนไข้ก็มาเสริมหน้าอกด้วยนะ แล้วก็ลดยกกระชับด้วยนะครับ ก็ทำเป็นแบบแผลโดนัทนะครับ คือแผลรอบปานนม นะครับเนาะ สวัสดีครับนายแพทย์กรวัฒน์เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Beauty Clinic นะครับ วันนี้ก็มีเรื่องสนุกๆมาเล่าให้พวกเราฟังกันอีกนะครับ ประจำสัปดาห์เนาะ วันนี้ก็เป็นเรื่องของ ชนกลุ่มน้อยนะครับเนาะเรื่องของ ผ่าตัดลดปานนมไปแล้วนะครับ แล้วก็พบว่าในเวลาต่อมาเนี่ยปานนมมันใหญ่ขึ้นอีกนะครับ สามารถแก้ไขได้อีกไหมนะครับเนาะทีนี้เนี่ย ก็เป็นการง่ายไปนะครับ ที่จะตอบ เรื่องพวกนี้นะครับ โดยที่ไม่ได้ขยายความนะครับเนาะก็ ตอบเบื้องต้นให้ทราบก่อนว่า สามารถผ่าตัดแก้ไขได้นะครับเนาะก็หลักการคืออย่างนี้ คนบางคนจะไม่เข้าใจว่าปานนมใหญ่เล็กมันคือยังไงนะครับ ก็ ขออนุญาตเท้าความนิดหน่อยนะครับ ซึ่งทุกอย่างในทางศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยมันจะต้องเป็นอะไรที่วัดได้ นะครับ อันนี้ก็จะ ทำตัวอย่างมาให้ดูนะครับ และเนื่องจากว่าบริเวณหน้าอกเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทาง โซเชียลมีเดียเขาจะ anti หรือเปล่านะครับเนาะเพราะเนี่ยการใช้ภาพส่วนใหญ่มันใช้เป็นภาพ กราฟิกนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น case study เนี่ย case demonstrate เนี่ยก็จะพยายามบังไว้ให้มากที่สุด ไม่งั้นเดี๋ยวเราคลิปเราจะโดนเซ็นเซอร์นะครับเนาะ งั้นตอบคำถามเบื้องต้นสำหรับ inbox ที่ถามเข้ามาในรอบสัปดาห์นะครับ คือสามารถ ทำซ้ำได้นะครับเนาะเดี๋ยวค่อยมาอธิบายให้ฟังอีกทีว่ามันเกิดจากอะไรยังไงนะครับเนาะ ทีนี้ไปดู anatomy หรือภาวะปกติของมันก่อนนะครับ ดูจากรูปเนาะ หน้าอกนะครับเนาะ ก็เอาว่าปานนมเนี่ยเปรียบเทียบกับตัวหน้าอกเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ บางคนไม่เข้าใจว่ามันใหญ่เล็กยังไงนะครับ เอาเป็นว่าหลักๆก็คือว่าถ้าวัดเส้นผ่าศูนย์กลางของเขาเนี่ยจาก ซ้ายไปขวาเนี่ยขอบเนี่ยมันจะไม่เกินสี่เซน โดยประมาณนะครับเนาะ แล้วก็ถ้าเปรียบเทียบกับตัวทรวงอกแล้วนะครับในเต้านมแล้วเนี่ยของข้างนั้นเนี่ยก็คือว่าถ้าสมมติอันนี้เป็นหนึ่งส่วนเนี่ย ตัวเต้านมจะใหญ่กว่าประมาณสามเท่า สมมติว่า ปานนมนะครับ รัศมีเอเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสี่เซนคูณสามก็คือ เต้านมก็จะมีความกว้างโดยเฉลี่ยประมาณสิบสองเซนคือสามเท่าโดยประมาณ นะครับเนาะงั้นเนี่ยผมใช้คำว่าลานปานนมนะครับเนาะไม่ใช่ตัวหัวนมนะหัวนมคือเป็นจุกที่อยู่บนลานนมอีกทีหนึ่ง นะครับเนาะนี่คือค่าปกติของความสวยงามนะครับททีนี้เนี่ย เกิดมาเราไม่ได้มีขนาดแบบนี้ตลอดสีก็ไม่ใช่แบบนี้ตลอด อะไรเป็น factor เป็นปัจจัยสำคัญก็มาเล่าให้ให้ฟังกันตรงนี้นะครับเนาะ ก็เอาที่เจอบ่อยๆแล้วกันนะครับสาเหตุนะครับก็คือ หนึ่งปานนมเรามีขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยเพราะอะไรนะครับสาเหตุอันดับหนึ่งก็คือ puberty ก็คือ จากเด็กเข้าสู่วัยรุ่นนะครับ <coughs> ในคุณผู้หญิงนะครับเนาะด้วยฮอร์โมนเพศที่หลั่งออกมานะครับเนาะ ตัวเต้านมขยายนะครับตัวปานนมก็จะขยายด้วยตัวหัวนมก็จะขยายขึ้นด้วยเป็นธรรมชาตินะครับเนาะส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้มีบุตรหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับก็ปานนมก็จะอยู่ขนาดนี้นะครับอาจจะใหญ่ขึ้นนิดหน่อยเวลาแก่ตัวแล้วก็มีการยืด เสียความยืดหยุ่นของผิวหนังนะครับเนาะส่วนใหญ่ก็จะไซส์ประมาณนี้ตลอดสีประมาณนี้ตลอดข้อที่สองที่เราเจอได้ บ่อยๆนะครับคือการตั้งครรภ์และก็ให้นมบุตร pregnancy and breastfeeding นะครับก็เวลาคุณผู้หญิงตั้งครรภ์เนี่ยตัวหน้าอกจะต้องใหญ่ขึ้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่า มีการเตรียมตัวสำหรับเด็กน้อยลูกน้อยที่กำลังจะออกมานะครับนั้นเต้านมขยายปานนมก็จะขยายขึ้นด้วย ขยายขนาดยังไม่พอนะครับตัวสีของ ของปานนมและหัวนมก็จะเข้มขึ้นด้วยนะครับ มีทฤษฎีนะครับหรือมีสมมติฐานที่เขาเชื่อว่าการที่ ปานนมแล้วก็หัวนมมันดำขึ้นเนี่ยเพื่อให้เด็กทารกทารกเนี่ยมองเห็นได้ง่ายขึ้นเพราะเด็กเล็กเนี่ยเขายังโฟกัส ภาพชัดๆไม่ได้นะเขาจะเห็นอะไรเป็น หน้าอกแม่แล้วก็อะไรที่เป็นดำๆเขาก็จะงับเลยนะครับเป็นหัวนมแม่ นะครับเราเชื่อว่าเป็นแบบนั้นนะครับและสุดท้ายที่เราเจอได้บ่อยๆกันนึงเขาเรียกว่า constricted breast นะครับก็คือภาษาไทยเรียกนมจรวดนะครับคือตัวฐานนมแคบๆแล้วหัวนมพุ่งๆนะครับซึ่งเดี๋ยวผมมีรูปให้ดูนะครับเนาะพวกนี้เจอไม่ค่อยบ่อยนะครับแต่ว่าการแก้ไขไม่ใช่แก้แบบปกตินะครับต้องแก้แบบ ค่อนข้างซับซ้อนนิดหน่อยนะครับซึ่งเดี๋ยววันหลังจะเอาเคสมาโชว์ให้ดูนะครับเนาะ อ่ะมาดูที่นมจรวดก่อน นมจรวดเนี่ยภาษาอังกฤษ tubular breast ก็คือนมเป็นท่อออกมาเลยนะครับเนาะพวกเนี้ยตัวฐานนมจะค่อนข้างแคบนะครับแล้วตัวเนื้อนมจะนิดเดียวนะครับแล้วก็พุ่งมาด้านหน้า มาเบียดทำให้ ตัวปานนมมันถูกยืดขยายออกนะครับซึ่งการรักษาการแก้ไขเนี่ยจะไม่ใช่แค่การผ่าตัดเสริมหน้าอกธรรมดานะครับต้องไปแก้พังผืดไปแก้อะไรข้างในเยอะแยะเลยนะครับเปรียบเทียบกับทรงหน้าอกปกติ เนาะงั้นจำได้นะครับ ซ้ายไปขวาของลานนมประมาณสักไม่เกินสี่เซนนะครับแล้วก็ไอ้สี่เซนเนี้ยก็ประมาณ เอ่อเป็นหนึ่งในสามของเต้านมทั้งหมดคือเต้านมใหญ่กว่าสามเท่าว่างั้นเถอะนะครับเนาะงั้นก็วันนี้คุณผู้หญิงก็ที่ฟังคลิปนี้อยู่ก็ลองไปส่องกระจกดูนะครับว่าเรา อยู่ในค่าปกตินี้ไหมนะครับเนาะส่วนใหญ่พอคนไข้หลังจากที่ให้นมบุตรแล้วนะครับคลอดลูกเสร็จแล้วนะครับตัวหน้าอกก็จะกลับไป ทรงใกล้เคียงประมาณเดิมที่สุดนะครับโอเคนะครับความยืดหยุ่นอาจจะเสียไปนะครับกลับไปอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เกิดภาวะหน้าอกหย่อนยานในอนาคตนะครับ ซึ่งในหลายๆรายที่มาเจอที่ DRK เราเนี่ยก็ต้อง อาจจะมีการผ่าตัดเรื่องของการเสริมหน้าอกบวกเรื่องของการยกกระชับด้วยนะครับและการ ผ่านทางปานนมลดขนาดปานนมก็จึงเป็นหนึ่งในการรักษาที่เราทำร่วมด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีรูปให้ดูเนาะ การรักษามีอะไรบ้างนะครับถ้าปานนมใหญ่อย่างเดียวโดยที่ตัวทรงหน้าอกไม่ได้เสียอะไรนะครับก็ฉีดยาชาทำก็ได้นะครับคือลดขนาดปานนม นะครับก็คือตัดเป็นรูปโดนัท นะครับโดนัทสองวงซ้อนกันเดี๋ยวจะมีรูปตัวอย่างให้ดูนะครับเนาะ ว่าตัดแล้วมันเป็นยังไงนะครับส่วนแบบที่สองเนี่ยก็คือเจอในรายที่คนไข้หลังให้นมบุตรแล้วนะครับ จบภาวะการตั้งครรภ์เรียบร้อย คนไข้สูญเสียตัว volume ปริมาตรของ <coughs> หน้าอก <coughs> แล้วก็ มีการหย่อนคล้อยด้วยก็เลยทำยกกระชับบวกกันเสริมหน้าอกด้วย พวกนี้ก็มีการเสริมหน้าอกพร้อมกับลดขนาดปานนมด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ย แผลแบบไหนยังไงมันก็ขึ้นอยู่ว่ามันตกมากตกน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งก็ขออนุญาตนำมาดูรูปนี้นะครับ ถ้าตกน้อยๆก็อาจจะตัดเป็น crescent ก็คือครึ่งวงกลมด้านบนก็พอ นะครับ แต่ถ้ามากหน่อยนะครับ ก็อาจจะตัดเป็นรูปครึ่งวงกลม ทำเป็นวงกลมสองอันซ้อนกันนะครับ ตัดเล็กแล้วก็ตัดใหญ่แล้วก็ ดึงมันเข้าหากันนะครับทำให้ตัวปานนมมันเล็กลงนะครับ อันนี้จึงอธิบายได้ว่าทำไม ผ่าตัดแบบนี้นะครับ ปานนมที่เคยเล็กลงแล้วเนี่ยหลังผ่าไปแล้วทำไมมันถึงขยายขึ้นได้นะครับ ก็วงกลมที่เราสร้างไว้นะครับ อาจจะมีการยืดการขยายตัวของผิวหนังนะครับทำให้ตัวปานนมมันสามารถ ยืดขยายออกได้อีกนะครับเนี่ยถ้าตอบคำถามของคลิปนี้ก็คือว่า ยังสามารถผ่าตัด ซ้ำได้นะครับ สามารถฉีดยาชาทำได้เนาะ ทีนี้ในรายที่หน้าอกตกมากๆนะครับ การลงเป็นโดนัทเนี่ยอาจจะไม่พอนะครับ อาจจะต้อง มีติ่งลงมาข้างล่างด้วยนะครับ เพราะมันต้องตัดเนื้อนมด้านข้างออกด้วยนะครับ หรือถ้ามากจริงๆ อาจจะต้องตัดแล้วก็มีแผลด้านข้างเป็นรูป anchor อีกแบบหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่งก็ในเคสของเราก็จะมีทั้งหลายๆแบบ นะครับ เอาเป็นว่าถ้าปานนมใหญ่แล้วก็เต้านมหย่อนคล้อยไม่มากเนี่ย ส่วนใหญ่จะจบที่โดนัทก็พอ แผลจะได้น้อยด้วยนะครับเนาะ โอเคนะครับ เคลียร์เนาะ ก็วันนี้ก็จะได้ความรู้เรื่องปานนมนะครับ งั้นเนี่ยถ้าพวกเรา น้องๆผู้หญิงที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ย ถ้าปานนมใหญ่มากนะครับ ใหญ่กว่าสี่เซนนะครับเนาะ แล้วก็ตัวเต้านมไม่ได้หย่อนคล้อยมากเนี่ย ผมว่าฉีดยาชาลดขนาดปานนมเนี่ยก็พอได้ นะครับ แต่ก็เผื่อใจไว้หน่อยว่ามันอาจจะมีโอกาสขยายได้ใหม่ นะครับ ซึ่งก็สามารถผ่าตัดแก้ไขได้ นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ทางเทคนิคทางการแพทย์ที่เรา อาจจะพอช่วยได้ทำให้ตัว ปานนมไม่ขยายที่ควรก็คืออยู่ใน material หรือวัสดุที่เราใช้เย็บเนี่ยอาจจะต้อง ใช้วัสดุที่มันคงทนอยู่นานหน่อยนึงนะครับทำให้ตัว วงกลมที่เราสร้างขึ้นเนี่ยมันไม่ขยายตัวออกในภายหลัง นะครับเนาะโดยประมาณเนาะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ คนไข้ก็มาเสริมหน้าอกด้วยนะ แล้วก็ลดยกกระชับด้วยนะครับ ก็ทำเป็นแบบแผลโดนัทนะครับคือแผลรอบปานนม นะครับเนาะก็ตัดก็เล็กลงนะครับเนาะเห็นว่ารอยขอบเนี่ยมันก็จะไม่ได้เป็นเบลอแบบสีผิวหนังเบลอๆแล้วก็เป็นเนื้อปานนมนะครับ มันจะค่อนข้าง clear cut นิดหน่อยนะครับ ซึ่งในอนาคตคนไข้ก็ไปสามารถ ไปสักสีบริเวณปานนมให้มันดูกลมกลืนเป็นธรรมชาติมากขึ้นได้ นะครับ ก็สวยงามแล้วก็เล็กลง ตามที่คนไข้ต้องการนะครับเนาะ หรือแม้กระทั่ง lollipop นะครับ คือผ่าตัดยกกระชับจะมีแผลด้านล่างด้วยนะครับ แล้วก็ลดขนาดปานนมไปด้วย อันนี้ก็หย่อนคล้อยค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เสริมหน้าอกด้วยเพิ่ม volume นะครับ แล้วก็ยกกระชับหน้าอกขึ้นด้วย นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของ คนไข้ที่ลดปานนม ให้พวกเราได้ ดูกันในเบื้องต้นนะครับ ก็ เคสศัลยกรรมมันก็ไม่ได้ตรงไปตรงมาครับเนาะมันก็ มันขึ้นอยู่กับบุคคลด้วย ขึ้นอยู่กับลักษณะ ผิวของคนไข้ด้วยนะครับ แล้วก็ความต้องการของคนไข้ว่าเป็นยังไง นะครับ เบื้องต้นก็โดยประมาณนี้นะครับ และเดี๋ยวหลังคลิปนี้เนี่ยเราก็มีถามตอบกันสดๆนะครับว่าอะไรยังไง สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก่อนแยกย้ายกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับ DRK เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ